สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมใช้ เส้นทางนะครับอุทัยโกกพระนะครับเรากำลังจะพาท่านผู้ชมไปดูที่นาแปลงใหญ่เนื้อที่ สี่สิบ กว่าไร่นะครับเห็นว่าติดถนนลาดยางด้วยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ดินแปลงนี้กันครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับซึ่งตรงนี้จะมองเห็นวิวเขาหลวงนะครับเป็นวิวเขาเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดอุทัยธานีกับนครสวรรค์นะครับเป็นวิวเขาหลวงนะฮะแล้วก็วิวเขาตรงนี้สวยมากเพราะว่า จะมีลักษณะเป็นเขาหินนะครับแล้วก็จะซ้อนซ้อนกันเป็นภาพที่สวยมากครับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่ สามสิบแปด ตารางวานะครับบอกขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเนินเกว้านะครับ อำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชี้ในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินนี้แปลงนี้กันต่อ สำหรับที่ดินตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับติดทางสาธารณะลาดยางนะครับความกว้างอยู่ที่ หกถึงเจ็ด เมตร รถสวนเลนได้สบายครับท่านผู้ชมจะมองเห็นบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับซึ่งจะมีไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่มีน้ำประปาน้ำประปาถ้าเราจะต่อมาถึงแปลงที่ดินนะครับนับจากหลังบ้านคนสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งนะครับข้อเสียของที่ดินแปลงนี้นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของที่ที่ดินต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณ หนึ่งเมตรนะครับก็ถือว่าไม่มันเป็นเรื่องปกตินะซึ่งทางสาธารณะมามันก็จะสูงกว่าบริเวณของแปลงที่ดินของเราอยู่แล้วนะครับ หน้ากว้างสองร้อยสิบเมตรนะครับพอเลยล่ะครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินหน้ากว้างแล้วก็ติดทางสาธารณะทางเนี่ยตั้งเรามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าไม่โดนดินเลยนะครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของ บริเวณของทิศใต้นะครับทิศใต้ก็จะเริ่มตั้งแต่แนวนี้เลยนะครับ บริเวณเนี่ยนะครับเป็นหัวคะนานะครับลากยาวเข้าไปนะครับทางด้านของทิศใต้นะครับตลอดแนวความยาวนะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบเมตรจากตรงนี้จะมองเห็นหลังคานะครับซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็น โรงสีข้าวนะครับเพราะบริเวณพื้นที่โซนนี้นะครับโดยส่วนใหญ่จะทำการเกษตรทำนานะครับ ทางด้านท้ายแปลงครับท่านผู้ชมตลอดแนวความยาวนะครับสองร้อยเก้าสิบเมตรจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกนะครับเพราะว่าที่แปลงนี้นะครับมีลักษณะเป็นตัว L นะครับแล้วก็ทางด้านของบริเวณของทิศเหนือนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นแนวนะครับก็ทั้งที่ผมปักลูกศรให้ท่านผู้ชมดูนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมจะมีสระหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มียูคานะครับตลอดแนวความยาวนะครับท่านผู้ชมจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเมตร อย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีลักษณะเป็นเหมือนตัว L นะครับ แล้วก็ที่ดินนะครับจะใช้เส้นทางนะครับ มันมาได้หลายทางนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับมาจากอุทัยนะครับวิ่งมาก็ได้แต่เส้นหลักนะครับก็จะเป็นบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับจะเป็นเส้นอำเภอทับทันอำเภอกกพระนะครับ สองจุดห้า กิโลเมตรครับที่ดินอยู่ห่างจากอำเภอกกพระนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตลาดสดนะครับก็จะหกกิโล ที่ดินห่างจากตัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับตรงนี้ใกล้มากเลยจะเป็นบิ๊กซีแมคโครโลตัสนะครับหรือว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าซื้อของใช้หรืออะไรเงี้ยนะครับสิบห้ากิโลเมตรครับห่างจากถนนสายเอเชียนะครับเส้นกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่นะครับผมใช้คำนี้เลยอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยนะครับสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นครับเลี้ยวลงมาจากบริเวณตรงนี้นะครับห่างจากกรุงเทพนะครับอยู่ที่สองร้อยสิบกิโลเมตรครับลักษณะของดินนะครับก็จะเป็นดินหนักดินเหนียวนะครับเป็นดินเพาะปลูกเหมาะมากเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งแล้วอยากจะทำสวนเกษตรหรือว่าจะทำโคกหนองนากับที่ดินแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็ลักษณะพิเศษของแปลงที่ดินนะครับก็จะมองเห็นวิวเขาหลวงอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปนะครับว่าเป็นวิวเขาที่สวยเลยละถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจมาชมที่ดินแปลงนี้ก็ จะได้เห็นวิวเขาของ วิวเขาหลวงนะครับ ข้อเสียก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของที่ดินต่ำจากถนนประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็น้ำประปานะครับที่ยังมาไม่ถึงบริเวณของแปลงที่ดินนะครับ ฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมกับที่ดินที่นาแปลงใหญ่นะครับแต่ในเรื่องเป็นที่นาแปลงใหญ่นะครับ สี่สิบเก้าไร่สามสิบแปดตารางวาอยู่ที่ตำบลเนินเกว้า อำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ปลูกยูคาเอาไว้นะครับเป็นแนวนะฮะ ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของลักษณะของโฉนดนะครับ ก็สามารถปลูกผลไม้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับ แล้วก็ขนุนหรือจะปลูกกล้วยทำการเกษตรนะครับ ก็เหมาะมากสำหรับที่ดินแปลงนี้ แล้วเดี๋ยวไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ